นี่พริกอะไรครับคุณหมอ พริก
มีหน้าที่เก็บอย่างเดียวมีหน้าที่เก็บอย่างเดียว
มีเอา มีเอา เอาตกลงพริกอะไรลุงดำพริกอะไร
ดีปลีดีปลี
อ๋อพริกพันธุ์ดีปีนะครับ ขอคำคมหน่อยครับ ความรักมีรสชาติเผ็ดไหมครับ ความรัก
ความรักผิดบ้างไม่ผิดบ้าง <laughs> กลมกล่อมกลมกล่อม
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้มาเยี่ยมสวนลุงดำนะครับ โอ้ดูสิครับ พริกเยอะแยะมากเลยนะครับ ปลูกเองกินเองนะครับ มาดูครับจุ๊ๆตอนนี้มีคู่รักกำลังมาแอบขโมยพริกนะครับ เอ้าเจ้าของสวนเองนะครับทำอะไรครับลุงดำ
เก็บพริกครับผม
แล้วนี่ใครครับเนี่ย
นี่เอ่อนี่ปลูกไว้ ไว้ให้เขาโดยเฉพาะเลยครับ
ผู้จัดการสวนเหรอ
เจ้าของมัน
เหรอ เอาตกลงพริกอะไรลุงดำพริกอะไร
ดีปลี
ดีปีอ๋อพริกพันธุ์ดีปีนะครับ เป็นไงครับคุณหมอ คุณผู้ชายทำสวนไว้ได้ผลไหมครับ
ได้ผลค่ะ
ได้ผลเหรอคุณหมอไม่ต้องซื้อเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องซื้อค่ะ
เอาแล้ววันนี้คุณหมอหยุดหยุดงานเหรอครับ
หยุดสองวันค่ะ ไปสอบด้วย
อ๋อ อ๋อแล้วเวลาวันหยุดนี้ส่วนมากคุณหมอจะมาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาแล้วรู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึก ได้พักผ่อน
อยู่กับใช่ไหม
ธรรมชาติค่ะ
ความรักกับธรรมชาติรักอะไรมากกว่ากันครับ
อ่ะต่อไปดี
ฮะ
รักทั้งสองอย่างเลยครับ
สวนดินดำอะไรนะทำให้เมียเอาเอาไปทำกับข้าวเหรอ
สวนสร้างสุขสุขภาพนะครับ